สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Everyday Science อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุด ทำไมน้ำเปล่าที่เราดื่มกันทุกวันถึงไม่มีรสชาติเลย ไปดูกันค่ะ น้ำเปล่าบริสุทธิ์นั้นประกอบด้วยโมเลกุลของไฮโดรเจน สอง อะตอม และออกซิเจน หนึ่ง อะตอม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ H ทู โอ ค่ะ โมเลกุลเหล่านี้มีโครงสร้างที่เรียบง่ายและเสถียรมาก ต่อมรับรสบนลิ้นของเรานั้นจะทำงานก็ต่อเมื่อมีสารเคมีบางชนิด มาจับกับโปรตีนตัวรับที่จำเพาะเจาะจง แต่โมเลกุลของน้ำเปล่าบริสุทธิ์ไม่มีสารเคมีใด ๆ ที่จะไปจับและกระตุ้นตัวรับเหล่านั้นได้เลยค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำเปล่าถึงไม่มีรสชาติ และความบริสุทธิ์นี้เองที่ทำให้น้ำเปล่าสำคัญมากๆ ต่อการทำงานของร่างกายเราทุกระบบเลยค่ะ แชร์ให้เราฟังหน่อยว่าชอบดื่มน้ำอุณหภูมิไหนที่สุด ร้อน เย็น หรืออุณหภูมิห้อง แล้วพบกันใหม่กับ Everyday Science นะคะ สวัสดีค่ะ